สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่จะมาใช้ Philips AirFryer นะคะทำเฟรนช์ฟรายแล้วก็ไส้กรอกอีกสองชิ้นนะคะ เอ่อ ก็ทำไม่ค่อยจะเป็น แต่ว่าดูจากคู่มือแล้วก็ไม่น่าจะยากนะคะ ตอนนี้ก็กำลังฮีทเครื่องอยู่นะคะ ให้ร้อนด้วยความร้อนที่ สองร้อย องศานะคะ แล้วก็ใช้เวลาน่าจะประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ แต่ตอนนี้ก็ฮีทไปประมาณสัก สอง นาทีแล้ว ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าจะทำอะไรยังไงบ้าง และตอนนี้นะคะ เวลาก็ได้ที่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่เฟรนช์ฟรายลงไปแล้วนะคะ และตอนนี้นะคะ เราก็จะใส่เฟรนช์ฟรายลงไปนะคะ อืมค่ะ นี่นะคะ แล้วก็จับใส่จับใส่ ฮึบ อ่ะ ตอนนี้นะคะ เราจะใส่ลงไปแล้วค่ะ และก็รอเวลาประมาณสัก เอ่อ ช่วงหนึ่งนะคะ จนถึงประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเราต้องเอาออกมาเขย่าเขย่านิดนึงนะคะ รอดูกันค่ะ ที่รอนะคะ ก็จะทำอะไรก็ได้ จะทำซอส จะทำนั่นนี่ก็ได้ แต่ว่าตื่นเต้นค่ะ ใช้จริงจังครั้งแรกก็เดี๋ยวทำเสร็จแล้วค่อยมาทำซอสก็ได้นะคะ ไปดูกันต่อดีกว่าว่าตอนนี้ถึงกี่นาทีแล้วเนาะ และตอนนี้นะคะ เราจะมาดูด้านในกันค่ะว่าเป็นยังไงกันบ้างแล้ว โอ้ สีเหลืองทองน่าทานมากเลย เราก็มาคลุกๆดูนะคะ ว่าเป็นยังไง ได้กรอบแล้วเนาะ อีกนิดเดียวก็เสร็จแต่ระหว่างนั้นนะคะ ไม่มีไส้กรอกค่ะ ใส่ลงไปเลย เพื่อประหยัดเวลา อ่า แล้วเราก็เอามาใส่ตามเดิม ฮึบ และตอนนี้นะคะ ก็ได้เวลาแล้วค่ะ เพราะว่าไฟดับแล้วก็หมดเวลาไปแล้วเรียบร้อยนะคะ เรามาดูผลงานของเราดีกว่า โห น่าทานมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็เราจะเอาออกมาด้วยวิธีการที่จะต้องกดตัวนี้นะคะ ฮึบ นี่ง่ายๆเลยค่ะ แล้วก็เอาออกมา สวยงาม เทใส่ลงไปเลย เดี๋ยวนะคะ ค่อนข้างจะขลุกขลัก เพราะทำอยู่คนเดียว <laughs> โอ้โห สุดยอดเลยนะคะ ไร้ซึ่งน้ำมันมากๆค่ะ เจ๋งมาก แล้วเดี๋ยวเราก็เช็ดทำความสะอาดนะคะ เพื่อความสวยงาม นี่ใส่ลงไป ง่ายมากๆเลย เราก็ได้เฟรนช์ฟรายพร้อมกับไส้กรอกสวยงามมากๆ โดย Philips AirFryer นั่นเองนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ วิธีการทำเฟรนช์ฟรายแล้วก็ไส้กรอกโดย Philips AirFryer ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ และนี่นะคะก็เป็นหน้าตาที่เราทำออกมาแล้ว สวยงามมากๆเลย แล้วก็สีทองอร่าม ลองมากินกันดูดีกว่านะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไง หืม กรอบค่ะ อืม รสชาติดี อร่อยมากๆ แต่เดี๋ยวเราจะจิ้มกับซอสอะไรเนี่ยนะคะ ก็รอชมกันค่ะ และซอสที่เราจะ มาทานคู่กับเฟรนช์ฟรายกับไส้กรอกวันนี้นะคะเมเม่จะใช้เป็น สลัดครีมกับน้ำสลัดญี่ปุ่น ส่วนรสชาติจะออกมาเป็นยังไงนะคะ จะนำไปลองทำดูก็ได้นะคะ อย่างแรกเราก็ ตักน้ำสลัดจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ไม่จำกัด ตักลงมาใส่ในถ้วยก่อนปึ๊บ ใส่ประมาณแค่นี้นะคะ แล้วจากนั้นนะคะ เราก็นำน้ำสลัดญี่ปุ่นนะคะ ใส่ลงไป จากนั้นนะคะ เราก็คน ให้เข้ากัน ต้องใช้เวลาหน่อย สำหรับใครที่มีทาร์ทาร์ซอสหรือว่าซอสซีซ่าสลัดน้ำสลัดอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าอันนั้นก็ใช้ได้ค่ะ เห็นไหมคะ มันก็จะเป็นซอสแบบ dip แบบนี้นะคะ ถ้าใครมีโยเกิร์ตก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะคะ อืม นี่นะคะ ก็ รสชาติออกมาก็จะเป็นมันๆ เปรี้ยวๆ นิดนึงนะคะ ส่วนในเฟรนช์ฟรายเนี่ย เราเติมเกลือลงไปอยู่แล้ว เพื่อที่ได้รสเค็มค่ะ นะคะ จากนั้นเราก็ลองดูค่ะ เอาเฟรนช์ฟรายนะคะ ที่ได้จาก AirFryer มาจุ่มกับซอส ฮะ อืม ไม่ออก รสชาติแบบ ไม่มันเลี่ยนค่ะ แต่ว่ามันก็จะหวานหวานเปรี้ยวๆ มีกลิ่นของงาด้วยนะคะ ทำให้มันเข้ากันมากๆเลย แต่ว่าสูตรนี้กิน เวลาดึกๆเนี่ยอาจจะอ้วนได้นะคะ ก็เดี๋ยวตอนนี้นะคะแม่แม่คงต้องขอลาไป แบ่งปันความสุขให้กับที่บ้านก่อนนะคะ แล้วพบกับแม่แม่ใหม่ในครั้งหน้านะคะ ในช่วง cooking นั่นเองค่ะ